เกมอะไรเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบาบุมกันในรายการโอพิเซนทีวีอยู่กันในเกม Roblox Roblox นะครับนะก็เป็นเกมที่น้องๆ request กันเข้ามานะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรเนี่ย
เอาละพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันไปในเกม Roblox อีกแล้วนะนะ ก็มันไม่ใช่เกมโหมด Roblox ธรรมดาหรอกแต่ว่ามันเป็น
Roblox
Roblox โหมดเอาชีวิตรอดจากธรรมชาตินะจากภัยธรรมชาติทำให้เรารู้ไปเลยว่าดวงของเราดีแค่ไหนนะพี่นะ
มันจะหนุกเหรอมันเหลี่ยมๆโง่
เฮ้ยพี่ไม่ต้องห่วงแล้วนะหนุกหนุกแน่นอนในโหมดนี่นะเฮ้ยแล้วทำไมไอ้เชี่ยนี่เฮ้ยมึงดูดิแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนหัวเป็นโจ๊กเกอร์วิ่งแบบนารูโตะคืออะไรกันวะแถมยังขี่รถแทรกเตอร์ด้วยอะไรกันนี่
ๆไหน เฮ้ย เฮ้ย มันขี่ได้ไงอ่ะเฮ้ยกูตัวบังกูตัวบัง
เฮ้ยมึงระวังมันลากตกทะเลนะสิสำหรับเกมนี้ก็คือง่ายๆเลยพี่มันจะมีภัยพิบัติแบบสุ่มนะนะว่าเราจะอ่ะ
อะไร
เซ
เดี๋ยวพี่เว้ยเราเราจะไม่ปลิวตามแรงลมไว้ถ้าสมมติไม่มีลมพัดมาเราแค่ไปอยู่หลังเกาะเอา
มาละ เฮ้ย เฮ้ย
ไรเออเน้นไหวบูมเน้นไหว
เฮ้ย เฮ้ยรอดอยู่แล้วพี่
กูกำลังดูมึงวินาศบูม
เฮ้ยเฮ้ย กูกูกระเด็นออกไปแล้วสิกูออกนอกกรอบไปเลยเสร็จ ผมจะโชว์ความโชคดีเว้ยแฮร์รี่พอตเตอร์เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิตไอ้เหี้ย เขามีทฤษฎีว่าฟ้าจะผ่าต้นไม้ไปผมว่ามันไม่จริงนะเนี่ยผมจะยืนบนนี้เลย
เออ เราก็เป็นสายล่อฟ้าเลยคือมึงคิดยังไงกับ
ดีเจมันรีมิก หมดมุกแล้วจ้าไม่มีเพลงลงแล้วจ้า